สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาวันนี้อาจารย์จะมาบรรยายในหัวข้อหลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับในเรื่องของ การคุ้มครองแรงงานหญิงและก็แรงงานเด็ก ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 ครับ แนวคิดในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานหญิงแล้วก็แรงงานเด็กนะครับโดยปกติแล้วสรีระของร่างกายของหญิงนั้นนะครับจะมีความอ่อนแอกว่าแรงงานชายนะครับงานบางอย่างบางประเภทนะครับกฎหมายจึงต้องให้ความดูแลเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของสุขภาพอนามัย กฎหมายจึงคุ้มครองในเรื่องของเวลาการทำงานงานบางประเภทนะครับ ไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานนะครับโดยเฉพาะ ลูกจ้างที่เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับแล้วก็กฎหมายคุ้มครองสิทธิไว้เป็นพิเศษด้วย ส่วนหลักกฎหมายในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเด็กนั้นนะครับหมายถึงบุคคลที่ จะเป็นทั้งชายและหญิงนะครับอายุระหว่าง 15 ถึง 18 ปีนะครับถือว่าเป็นแรงงานเด็กนะครับที่กฎหมายยังให้ความคุ้มครองและก็กำหนดให้นายจ้างต้องปฏิบัติต่อลูกจ้างเด็กนั้น โดยมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลานะครับชนิดของงานที่ให้เด็กทำนะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับเป็นลูกจ้างโดยเด็ดขาดอันนี้ก็คือในเรื่องของแนวคิดนะครับในการ ให้ความคุ้มครอง การคุ้มครองการใช้แรงงานหญิงนะครับ แรงงานที่เป็นหญิงโดย สรีระร่างกายของแรงงานหญิงนั้นนะครับย่อมมีความอ่อนแอกว่าแรงงานชายนะครับอย่างไรก็ตามความถนัดในเรื่องของการทำงานของหญิง นะครับหรือลูกจ้างหญิงนั้นนะครับอาจมีความถนัดหรือความชำนาญที่แตกต่างกันนะครับและเหมาะสมกว่าแรงงานชายนะครับบางลักษณะงานเช่นงานพิมพ์งานบัญชีงานเอกสารงานด้านธุรการนะครับลูกจ้างหญิงอาจจะมีความถนัดและความชำนาญมากกว่าแรงงานชาย ในขณะเดียวกันนะครับหญิงอาจ จะต้องตั้งครรภ์นะครับหรือมีบุตรนะครับทำให้ไม่สามารถปฏิบัติงานในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งได้นะครับอาจจะเป็นปัญหาในห่วงเวลาที่ มีงานเร่งด่วนนะครับนายจ้างวางเป้าหมายไว้นะครับอาจจะไม่บรรลุเป้าหมายที่นายจ้างวางไว้นะครับ เช่นนี้นะครับกฎหมายก็วางเงื่อนไขกลไกไว้อยู่นะครับว่าจะนายจ้างต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานหญิงนะครับตามกฎหมายเขาจะแบ่งออกเป็น2ประการด้วยกันนะครับคือ1งานที่อาจเป็นอันตรายต่อแรงงานหญิงนะครับตามที่ทราบว่าแรงงานหญิงนั้นเป็นเพศที่อ่อนแอนะครับงานบางประเภทนายจ้างให้ลูกจ้างหญิงทำนะครับอาจจะไม่เหมาะกับแรงงานหญิงนะครับดังนั้นกฎหมายจึงห้ามนะครับลูกจ้างหญิงทำงานบางประเภทดังต่อไปนี้นะครับเช่นงานอะไรนะครับ บทบัญญัติของกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับบัญญัติไว้ว่าห้ามมิให้นายจ้างนะครับให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง งานเหมืองแร่งานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดินใต้น้ำในถ้ำในอุโมงค์ปล่องภูเขาไฟนะครับเว้นแต่สภาพของการทำงานนั้น ไม่อาจเป็นอันตรายต่อ สุขภาพหรือร่างกายของลูกจ้าง 2 งานที่ต้องทำบนนั่งร้านสูงเกิน 10 เมตรขึ้นไปนะครับ 3 งานผลิตหรือขนส่งวัตถุระเบิดวัตถุไวไฟนะครับเว้นแต่สภาพการทำงานนั้นไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ร่างกายของลูกจ้าง งานอื่นๆตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ประการที่2ครับการคุ้มครองแรงงานหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับกฎหมายก็ห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นนะครับทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มีการสั่นสะเทือนนะครับงานขับเคลื่อนหรือติดไปกับรถยานพาหนะนะครับหรือ งานเก็บ หรือตรวจตั๋วรถโดยสารประจำทางนะครับเพราะว่าบางทีหญิงตั้งครรภ์ในการเดินทางไปนะครับอาจจะทำให้เด็กในท้องนะครับอาจจะได้รับอันตรายหรือ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับเด็กอาจจะกระทบกระเทือนเด็กในท้องนะครับ ประการที่3ครับงานแบกนะครับยกแบกหามนะครับทุ่นลากนะครับที่มีน้ำหนักเกินกว่า15กิโลกรัม นะครับ4งานที่ทำในเรือนะครับหรือต้องมีการค้างแรมในเรือนะครับเพราะว่า งานประเภทนี้นะครับถ้าขึ้นเรือออกทะเลแล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ ห่างไกลนะครับจากโรงพยาบาลหากหญิงนั้นนะครับจะ คลอดบุตรนะครับอาจจะเดินทางมาไม่ทันนะครับจึงห้ามหญิงตั้งครรภ์นะครับทำงานที่ต้อง ทำบนเรือนะครับ ประการที่5ครับงานอื่นๆตามที่กำหนดใน ที่กฎกระทรวงกำหนดไว้ในภายหลังนะครับ ข้อ 2.2 ครับห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับทำงานในเวลาพักผ่อนซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าเวลาที่ควรจะพักผ่อนนะครับก็คือ เวลาระหว่าง 24 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกา นะครับนอกจากนี้นะครับห้ามในเรื่องของการทำงานล่วงเวลานะครับหรือ ทำงานในวันหยุดด้วยนะครับก็คือตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกา นะครับ ถ้างานที่จำเป็นนะครับที่หญิงตั้งครรภ์ทำอยู่เช่นตำแหน่งผู้บริหารนะครับงานวิชาการงานธุรการงานการเงินการบัญชีนะครับนายจ้างอาจให้ทำงานล่วงเวลาได้เท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างนะครับเป็นคราวๆไปนะครับ ในเรื่องของสิทธิของหญิงนะครับที่ตั้งครรภ์นะครับ ลูกจ้างหญิงนั้นนะครับมีสิทธิอะไรบ้างนะครับประการที่1ก็คือมีสิทธิขอให้นายจ้างเปลี่ยนงานนะครับที่ทำได้ชั่วคราวก่อนหรือหลังคลอดนะครับโดยมีใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อลูกจ้าง เมื่อลูกจ้างไปขอนะครับเปลี่ยนตำแหน่งงานนะครับนายจ้างก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งงานให้นะครับ ประการที่2ครับมีสิทธิตามกฎหมายนะครับไม่ให้นายจ้างเลิกจ้างเพราะเหตุ มีครรภ์นะครับ เป็นสิทธิของหญิงมีครรภ์นะครับตามมาตรานี้ก็คือเป็นข้อห้ามนายจ้างนั่นเองนะครับห้ามเลิกจ้างลูกจ้างเพราะอ้างเหตุว่าลูกจ้างนั้นมีลูกนะครับ ข้อ3ครับมีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรนะครับตามกฎหมายกำหนดไว้ว่าลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นนะครับมีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรนะครับครั้งหนึ่งนะครับไม่เกิน98วันนะครับนับ ซึ่งให้นับรวมวันหยุดนะครับที่มีระหว่างวันลา รวมอยู่ด้วยนะครับซึ่งวันลาเพื่อคลอดบุตรนี้นะครับหมายถึงรวมวันลาเพื่อตรวจครรภ์นะครับก่อนคลอดบุตรด้วยนะครับหมายถึง หญิงที่ตั้งครรภ์นั้นสามารถลาเพื่อตรวจ ครรภ์ก่อนคลอดบุตรได้นะครับซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้อยู่ที่ ไม่เกิน98วันนะครับระหว่างนี้ลาเพื่อคลอดบุตรลูกจ้างก็มีสิทธิ์ ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างนะครับไม่เกิน45วันจากนายจ้างระหว่างลาเพื่อคลอดบุตรครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของหลักกฎหมายคุ้มครองการใช้แรงงานเด็กนะครับซึ่งคำว่าเด็กนะครับจะมีกฎหมาย2ฉบับที่แบ่งคำว่าเด็กนะครับมีลักษณะแตกต่างกันนะครับซึ่งเด็กอย่างแรกก็คือเด็กตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับและวิธีพิจารณาคดีศาลเยาวชนนะครับและครอบครัวนะครับให้คำนิยามคำว่าเด็กนะครับหมายถึงบุคคลที่ อายุเกิน7ปีนะครับบริบูรณ์แต่ไม่เกิน14ปีนะครับส่วนคำว่าเยาวชนนะครับหมายถึงเด็กที่อายุตั้งแต่14ปีบริบูรณ์นะครับแต่ยังไม่ถึง18ปีบริบูรณ์นะครับซึ่งกฎหมายนะครับฉบับนี้มุ่งที่บุคคลนั้นอายุระหว่าง7ถึง18ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนในเรื่องของเด็กตามกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นั้นนะครับ เด็กนั้นนะครับ ที่สามารถใช้แรงงานได้นะครับเป็นเด็กที่อายุไม่ต่ำกว่า15ปีนะครับแต่ถ้า อายุต่ำกว่า18ปีกฎหมายนะครับคุ้มครองแรงงานนะครับจัดว่าเป็นแรงงานเด็กนะครับหากอายุครบ18ปีแล้วนะครับเมื่อใดนะครับกฎหมายก็จัดว่าบุคคลนั้นไม่ใช่แรงงานเด็กแล้วนั่นก็คือแปลว่าลูกจ้างที่อายุ18ปีถือว่าเป็นแรงงานทั่วไปแล้วนั่นเอง ดังนั้นนะครับแรงงานเด็กนะครับคือแรงงานที่อายุระหว่าง15ปีนะครับแต่ยังไม่ถึง18ปีซึ่งกฎหมายกำหนดไว้นะครับเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานเด็กนะครับมีสาระสำคัญอยู่3ประเด็นด้วยกันนะครับคือ1ข้อห้ามจ้างหรือใช้แรงงานเด็กโดยเด็ดขาดนะครับประการที่2ก็คือข้อจำกัดในเรื่องของการจ้างแรงงานเด็กนะครับแล้วก็สิทธิของแรงงานเด็กนะครับ ประการแรกครับข้อห้ามนะครับจ้างหรือใช้แรงงานเด็กโดยเด็ดขาดบทบัญญัติของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับปี 2541 บัญญัติข้อห้ามนะครับการใช้แรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับซึ่งกฎหมายบัญญัติไว้ว่าห้ามไม่ให้นายจ้างนะครับจ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับเป็นลูกจ้างอันนี้ถือว่าเป็นข้อห้ามโดยเด็ดขาดนั่นเองนะครับ ข้อจำกัดในเรื่องของการจ้างแรงงานเด็กนะครับซึ่งแรงงานเด็กนั้นนะครับอายุตั้งแต่ 15 ปีนะครับแต่ยังไม่ถึง 18 ปีนะครับกฎหมายกำหนดว่านะครับเมื่อจ้างแรงงานเด็กนะครับนายจ้างต้องปฏิบัติตามกฎหมายดังต่อไปนี้นะครับ 1มีหน้าที่ในการแจ้ง การจ้างลูกจ้างนั้นนะครับที่เป็นเด็กต่อพนักงานตรวจแรงงานภายใน 15 วัน นับตั้งแต่ วันที่เด็กนั้นนะครับเข้าทำงาน ประการที่2ครับต้องจัดทำบันทึกสภาพการจ้างของเด็กนั้นไว้นะครับพร้อมบันทึกสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมเก็บไว้ที่สำนักงานของนายจ้างนะครับพร้อมทั้งให้พนักงานตรวจแรงงานได้ตรวจดู ข้อมูลได้นะครับ ประการที่3ครับเมื่อสิ้นสุดการจ้างนะครับหรือเลิกจ้างเด็กนั้นนะครับต้องปฏิบัติ ต้องแจ้งให้พนักงานตรวจแรงงานทราบภายใน7วันนะครับ หากฝ่าฝืนนะครับไม่ปฏิบัติตามนะครับถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนั่นเอง ต่อมาครับเป็นข้อจำกัดของ งานที่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำนะครับข้อห้ามประการแรกคือเวลาในการทำงานก็คือห้ามเด็กอายุ 15 ไม่เกิน 18 ปีนะครับทำงานในเวลา 4 ทุ่มนะครับ 22 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกานะครับ ห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานล่วงเวลานะครับหรือทำงานในวันหยุดนั่นก็แปลว่าลูกจ้างทำงานหรือทำ OT นะครับทำงานในวันหยุดหรือทำ OT ไม่ได้นั่นเอง ข้อ 2.3 ครับห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานใน อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับงานที่เข้าข่ายลักษณะของงานอันตรายนะครับประกอบไปด้วยงานอะไรบ้างนะครับ 1. งานหลอมเป่าหล่อรีดโลหะนะครับงานปั๊มโลหะงานเกี่ยวกับความร้อนความเย็น ความสั่นสะเทือนนะครับเสียงแสงนะครับที่มีระดับแตกต่างจากปกตินะครับซึ่งอาจเป็นอันตราย ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับงานที่เกี่ยวกับสารเคมีนะครับ งานที่เป็นอันตรายที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะครับงานที่เกี่ยวกับจุลชีวันนะครับเชื้อไวรัสแบคทีเรีย งานที่เกี่ยวกับ วัตถุมีพิษวัตถุระเบิดวัตถุไวไฟนะครับเว้นแต่งานในสถานบริการน้ำมันนะครับเด็กอายุ ไม่เกิน 18 ปีสามารถทำงานในปั๊มน้ำมันได้นะครับ 7 งานขับหรือบังคับยกปั้นจั่นนะครับงานใช้เลื่อยเดินด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์นะครับงานที่ทำใต้ดินใต้น้ำในถ้ำในอุโมงค์นะครับงานที่เกี่ยวกับกัมมันตรังสีงานที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดเครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ งานที่ต้องทำบนนั่งร้านนะครับสูงเกิน10 เมตรนะครับงานอื่นๆตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับทำงานในสถานที่บางลักษณะนะครับที่เด็กไม่พึงสัมผัสบรรยากาศนะครับเช่นโรงฆ่าสัตว์ สถานที่เล่นการพนันนะครับสถานบริการต่างๆเช่นผับบาร์นะครับหรือสถานบริการที่มีหญิงนะครับคอยให้บริการนะครับหรือสถานบริการเกี่ยวกับอาบอบนวดนะครับ สิทธิของเด็กครับเด็กที่เป็นลูกจ้างนะครับตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเด็กนะครับกฎหมายกำหนดว่าเด็กเหล่านั้นมีสิทธินะครับอย่างไรบ้างนะครับ แรงงานเด็กนะครับนอกจากมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างแล้วนะครับยังมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่กำหนดไว้ดังนี้นะครับประการแรกนายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างแรงงานเด็กมีเวลาพักนะครับซึ่งลูกจ้างเด็กนั้นหากทำงานติดต่อกันมาแล้วนะครับไม่เกิน4 ชั่วโมงนะครับลูกจ้างเด็กนะครับก็มีสิทธิ์ได้ เวลาพักไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงนะครับ 2. ลูกจ้างเด็กนะครับมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างด้วยตนเองนะครับข้อนี้เป็นถือว่าเป็นข้อสำคัญนะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าห้าม กำหนดข้อห้ามไว้นะครับมิให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างจากการทำงานของเด็กนั้นให้แก่บุคคลอื่นนะครับหมายถึงต้องจ่ายค่าจ้างให้กับตัวเด็กเท่านั้นเพราะเด็กเป็นผู้ทำงานนะครับหรือใช้แรงงาน ตลอดจน เมื่อเริ่มรับเด็กเข้าทำงานนะครับจะเรียกร้องหรือรับหลักประกันใดๆนะครับจากลูกจ้างพ่อแม่ของเด็กนั้นไม่ได้ นะครับ ประการที่3ครับ ลูกจ้างเด็กนะครับมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาหรือการส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาหรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับการทำงานกฎหมายกำหนดให้ลูกจ้างเด็กนี้นะครับมีสิทธิ์ลาเพื่อประชุมสัมมนาฝึกอบรมนะครับพัฒนาความรู้นะครับโดยจะจัดโดยหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนก็ได้นะครับซึ่งเด็ก ต้องแจ้งให้นายจ้างทราบล่วงหน้านะครับแล้วก็นายจ้างต้องอนุญาตให้เด็กนั้นเข้า รับการอบรมนะครับแต่ปีหนึ่งต้องไม่เกิน30วันนะครับระหว่างที่เด็กออกฝึกอบรมนั้นนะครับเด็กนั้นยังมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างเท่าเดิมนะครับนายจ้างจะหักค่าจ้างหรือไม่จ่ายค่าจ้างในวันที่ลูกจ้างออกฝึกอบรมนั้นไม่ได้นั่นเอง ก็ถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหัวข้อ บรรยาย2เรื่องนะครับ ก็คือหลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานหญิง แล้วก็หลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานเด็กนะครับ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันอีกที คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ